إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ขอให้เราได้เป็นผู้ที่มีความ ยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺได้ทรงตรัสไว้ว่า อัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัยอิน วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินวะกีล พระองค์ตรัสว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้าง สรรพสิ่งทุกอย่าง มัคลุกทั้งหมดและพระองค์นั้นก็คือผู้ที่ อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งหลาย ในการรับผิดชอบ อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ละกัดคอลักนัลอินซานาฟีอะห์ซะนีตักวีม แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์ ขึ้นมาให้มีรูปภาพที่สวยงาม นะครับทั้งสติปัญญาและ โครงสร้าง ดังนั้นเราจะเห็นว่าจากอายะนี้นะครับ ทำให้เราได้เข้าใจว่า อัลลอฮ์ได้ สร้างมนุษย์ขึ้นมา และพระองค์ได้ทำให้มนุษย์นั้น มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เหนือกว่ามัคลูกอื่นๆทั้งหมดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ในฟัตฮุลกอดีรนะครับในไฟดุลกอดีร หนังสือชุดหนึ่งได้อธิบายเป็นของอิหม่ามอันมานาวีได้บอกว่า คำว่าอะห์ซะนุนตักวีมในที่นี้หมายถึงซอฟวะตุลอิลม์ หมายถึงความสุดยอดของความรู้ และการใช้สติปัญญา ถ้าเราไปดูนักปรัชญา นะครับ เขาให้คำนิยาม ของคำว่ามนุษย์ว่ามนุษย์นั้น อันอินซานุฮายาวานอากิลุน มนุษย์นั้นคือสัตว์ ที่ใช้สติปัญญา ทั้งหมดนี่ เราสรุปแล้วได้ใจความว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเลือกมนุษย์ นะครับให้มนุษย์นั้นมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหนือกว่ามัคลูก หรือสัตว์อื่นๆนั่นก็คือเรื่องของอากิล คือการมีสติปัญญาหรือการใช้สติปัญญา หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ บัญญัติ ให้กับมนุษย์ผู้มีสติปัญญาทั้งหลายนั้น ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญซึ่งเป็นเป้าหมายของมนุษย์ นั่นก็คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็การดำเนินตาม สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง กำหนดไว้ให้กับพวกเรา ได้ปฏิบัติ ในอายะห์ ที่ปรากฏอยู่ในซูเราะตุลอิสรอนะครับอัลลอฮ์บอกว่า วะละกัดกัรรัมนาบะนีอาดัม วะฮะมัลนาฮุมฟิลบัรริวัลบะฮริวะรซักนะวะรซักนาฮุม มินัตฏอยยิบาต อัลลอฮ์บอกว่าเราได้ให้เกียรติกับลูกหลานอาดัม คำว่าให้เกียรติกับลูกหลานอาดัมในที่นี้หมายถึงให้ลูกหลานอาดัมนั้นมีสติปัญญา มีความรู้มีความเข้าใจนะครับวะฮะมัลนาฮุมและเราได้ ให้เขาเหล่านั้น บรรทุกเขาเหล่านั้นให้ อยู่ใน ผืนแผ่นดินและในทะเล วะรอซักนาฮุมและเราได้ให้ริสกีกับเขามากมายจากสิ่งที่ดีงาม วะฟัฎฎนาฮุมอะลากะซีริมมิมมันคอลักนาตัฟตัฟดีลา และอัลลอฮ์ได้บอกว่าเราก็ได้ให้มนุษย์นั้น มีศักยภาพมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีนั้นเหนือกว่ามัคลุกอื่นๆมากมาย พี่น้องครับ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกียรติกับมนุษย์ มัคลุก เหนือกว่าสัตว์อื่นๆมากมาย เกียรติของมนุษย์นั้นก็คือการที่ เราใช้สติปัญญายึดมั่น ในแนวทางของอัลลอฮ์ เชื่อฟังปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่มนุษย์ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็เหนือกว่ามัคลูกคนอื่นทั้งหมด แม้กระทั่ง มนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกว่า ลาฟัฎละลิอารบียินอะลาอะญะมียิน อิลลาบิตตักวา ท่านนบีได้บอกว่าคนอาหรับ กับคนที่ไม่ใช่อาหรับนั้น ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย นอกจากเรื่องของความยักตักวาหรือความเกรงกลัวเท่านั้น ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย เราได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ได้รับ ความดีงามจากพระองค์ที่พระองค์ได้ ให้เรามีสติปัญญาให้เราสามารถรับรู้เรื่องของความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในการตักวาได้แล้วเนี่ย มนุษย์ หรือผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องพินิจพิจารณาว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย อะไรคือวิถีชีวิตเป้าหมายที่แท้จริง ที่อัลลอฮ์ให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีเรามาในขณะนี้เนี่ย อะไรคือเกียรติศักดิ์ศรีของเราที่แท้จริง นั่นหมายความว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิตที่อัลลอฮ์ ให้กับเราได้ดำรงชีวิต ขณะนี้เราอยู่ใน โลกของดุนยา นะครับ มันคือเป้าหมายของชีวิตจริงๆหรือว่าดุนยานั้นมันคือทางผ่านไปสู่เป้าหมาย นั่นคืออาคิเราะห์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องเดินทางไปเนี่ย หรือเป้าหมายชีวิตเราที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ยเพื่อดุนยาหรือเพื่ออาคิเราะห์ คำตอบเนี่ยมันอยู่ใน ความเข้าใจของพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ว่าเป้าหมายของมนุษย์ทุกๆคนนั้น คืออาคิเราะห์ คือโลกหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกกับเราไว้ให้ไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้ ดังนั้นพี่น้องครับณเวลานี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ผู้คนมากมายนะครับ ทุ่มเท ชีวิตความเหน็ดเหนื่อย บางคนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน นะครับ เลือดตาแทบกระเด็น เพื่ออะไร หางาน หาเงิน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้มีสิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยาสำหรับเขา จนถึงขั้นหลายท่าน ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่ได้ หรือได้มาแบบผิดหลักศาสนาไม่คิด นะครับบางทีขอให้ ให้มันได้มาก็แล้วกัน เรื่องอิบาดัตเรื่องของการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์เรื่องของกิจกรรมต่างๆของศาสนาที่จะนำพาไปสู่เป้าหมายเนี่ย บางทีเราหลงลืม เราไม่ได้ใส่ใจ นะครับเราทุ่มชีวิต ไปกับเรื่องราวต่างๆของดุนยาทั้งๆที่เราก็รู้ว่า ดุนยานั้นมันเป็นเพียงสื่อที่จะทำเราไปสู่อาคิเราะห์ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามองเป้าหมายผิด หรือเราไม่ได้มองเป้าหมายของชีวิต นะครับ เราก็จะไม่ได้ ทราบอะไรเลยจากความเป็นจริงของชีวิตที่เราจะต้องไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นบางทีเราอาจจะรู้แต่เราอาจจะหลงระเริงไปกับ ดุนยาหรือความเพลิดเพลินที่เราคิดว่านั่นมันคือสิ่งที่สุดแล้วสำหรับเราในชีวิตในดุนยา บางคน ไม่ละหมาดก็ได้ไม่เป็นไร บางคนไม่ต้องอ่านกุรอานก็ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่เห็นจะมีความผิดตรงไหนก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็มุ่งมั่นแต่เรื่องของการ ที่จะทำมาหากินอย่างเดียวโดยที่ละทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรีที่อัลลอฮ์ให้กับเราไว้นั่นก็คือ การเชื่อฟังอัลลอฮ์และตออัตต่อพระองค์ ในกุรอานนะครับอัลลอฮ์ได้บอกว่า วะมาฮาซิฮิดดุนยาวะมาฮาซิฮิอัลฮายาติดดุนยา อิลลาละอิบุนวะอิลลาละฮวุน วะละอิบุนวะอินนัดดารัลอาคิเราะห์ละฮิยัลฮายาวาน เลากานูยะอ์ละมูน อัลลอฮ์ตรัสว่าชีวิตในดุนยาเนี่ยมันไม่ใช่อื่นใด นอกจากความสนุกสนานความเพลิดเพลินเท่านั้น วะอินนัดดารัลอาคิเราะห์แต่โลกของอาคิเราะห์นั้นคือชีวิตที่แท้จริงถ้าหากว่าท่านทั้งหลายนั้น จะพึงรับทราบ อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าได้ตรัสกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวะลิลอาคิเราะติค็อยรุลละกะมินัลอูลา และโลกอาคิเราะห์นั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับอัลอูลาหรือสำหรับโลกดุนยา นี่คือสิ่งที่ ทำให้พี่น้องได้ ได้ตระหนักหรือประจักษ์ชัดว่าการที่เราเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของดุนยาเนี่ย นะครับ มันทำให้เราได้ มันทำให้เราได้หลุดพ้น หลงลืมสิ่งต่างๆที่เป็นหน้าที่หลักของเรา โดยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ย้ำนะครับได้เตือน ผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าอย่าได้หลงยึดติดกับดุนยา จนกระทั่งหลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่สุด ในกุรอานอัลลอฮฺบอกว่าอัลฮากุมุตตะกาซุร ฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิร อัลลอฮฺบอกว่าการสะสมทรัพย์สิน หรือการเพลิดเพลินอยู่กับการทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเนี่ย การเพลิดเพลินนั้นทำให้หลงลืมจากเรื่องของศาสนา ฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิรจนกระทั่งเมื่อ เขาจบชีวิต แล้วไปถึงมะกอบิรมะกอบิรคือกุโบร เมื่อตายไปแล้วจบถึงกุโบรแล้ว วันนั้นเนี่ยเราจะสำนึกขึ้นมาได้ว่าโหนี่เราเดินทาง ผิดเป้าหมายมาจนกระทั่งถึงวันนี้ แต่ในที่สุดสิ่งที่เราคิด มันไม่สามารถจะกลับ มาเป็นดุนยาได้อีกแล้ว ดังนั้นคนที่แข่งขันกัน มุ่งมั่นในเรื่องของการสะสมเรื่องของทรัพย์สินจนกระทั่งเพลิดเพลินทำให้หลงลืมเรื่องของอิบาดัตหลงลืมเรื่องของศาสนาเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่เขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ผิด เดินอยู่บนหนทางที่จะไม่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้ให้กับเราได้ คำว่าตะกาซุรเนี่ย ตัฟซีรเขาแปลว่า อัตตะบาฮีบิกัสรติลมาตาอิดดุนยา แปลว่าเพลิดเพลินหรือทำอะไรอวดอ้างแข่งขันในการรวบรวมทรัพย์สินในเรื่องของดุนยา นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือ สิ่งที่จะได้ย้ำเตือนกับพี่น้องว่า เราเป็นผู้ศรัทธาทั้งหลายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราต้องเดินทางไปบนเป้าหมายที่อัลลอฮฺได้ทรงกำหนดมาให้กับเรา ถ้าเราไม่นึกถึงเป้าหมายเราเพลิดเพลิน นะครับในที่สุดไอ้ความมุ่งมั่นที่จะหาแต่เงินหาแต่ทรัพย์สินเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอยากจะได้มันจนลืมตัว ลืมหน้าที่ เพลิดเพลินจนกระทั่งขยับ ออกไปจากกรอบอิสลามทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย จนถึงอาจจะหลุดไปเลยหรือสิ้นชีวิตไป โดยที่ ไม่สามารถจะอยู่บนเส้นทาง บนแนวทาง ที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้กับเราได้นะครับ อีกอายะหนึ่งครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้นะครับหลังจากที่อัลลอฮ์ได้ ให้มนุษย์ถือกำเนิดขึ้น ในมดลูก นะครับหรือในครรภ์ของมารดา เมื่อเด็กที่อยู่ในมดลูกในครรภ์ของมารดาเนี่ยเป็นเป็นชีวิตแล้วเนี่ยอัลกุรอานได้บอกว่าอัลลอฮ์ก็เลยถามนะครับว่าถามมนุษย์ที่ยังไม่ได้เกิดมาเนี่ย อาลัสตาบิร็อบบิกุม ถามว่าฉันไม่ใช่เป็นพระเจ้าของท่าน เหรอ กอลูบาลา มนุษย์เหล่านั้นบอกว่าเป็น ท่านคือพระเจ้าของเรา ชะฮิดนาอันตะกูลูยอมัลกิยามะห์อินนากุนนาอะลาฮาซากาฟิลูน แล้วมนุษย์เนี่ยก็ได้ยืนยัน พร้อมกับกล่าว ในวันกิยามะฮ์ว่า อินนากุนนาอันฮาซากาฟิลูนพอไปในวันกิยามะฮ์เนี่ยบอกว่าแท้จริงเนี่ย เราใช้ชีวิตแบบกอฟิลูนหลงลืมมาตลอด แต่ตอนแรกบอกว่าเป็นอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าไหมกอลูบาลาเขาแล้วนะบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้า แต่หลังจากนั้นก็หลงลืมจนกระทั่งวันกิยามะฮ์เนี่ยไปยืนยันกับพระองค์ว่าแท้จริงอินนากุนนา อันฮาซากอฟิลูนแท้จริงฉันอยู่บนดุนยาเนี่ยอยู่แบบหลงลืม อะไรทำให้เจ้าหลงลืม ขนขวาย เพื่อที่จะได้ให้ทรัพย์สินมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วจนในที่สุดทำให้เราผิดเป้าหมายที่แท้จริงของเราไปนะครับก็บอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า เรื่องของดุนยานั้นเป็นเรื่องที่ เราจะต้องใช้ชีวิต อยู่บนดุนยาแห่งนี้ แต่เราอย่าใช้ชีวิตอยู่บนดุนยาจนกระทั่ง หันเหออกไปจากเป้าหมายของอิสลามออกไปจากวัตถุประสงค์ของเราฮะดัฟของเรา และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ บุคคลที่ไม่สามารถไปถึงเส้นทางหรือเส้นชัย หรือการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอิลัลฮักกิวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัมมาบะอดุ ครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อม มีจุดหรือมีเป้าหมายของมันนะครับ เป้าหมายของวิถีชีวิต ก็คือเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เรื่องที่เราจะต้องปรารถนาที่จะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้ได้ นะครับไม่ว่า ชีวิตของเรานั้นจะอยู่ในดุนยาและอาคิเราะห์ เราก็ต้องไปถึงเป้าหมายมันให้ได้ฉะนั้นเป้าหมายของมุสลิมเนี่ย มันคืออะไร นะครับ พวกเราสนใจขนาดไหน บางครั้งเราไม่ใส่ใจบางครั้งเราไม่รับทราบ นะครับเราก็ใช้ชีวิตอยู่ไปวันวันหนึ่งอะไรก็ได้ นะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องละหมาดก็ได้ ละหมาดก็ได้ นะครับ ไม่ต้องปฏิบัติศาสนกิจก็ได้ทำก็ได้ทุกอย่างได้หมด แต่ถ้าเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเราก็ไม่ได้กูต้องเอาให้ได้ อย่างนี้แสดงว่าท่านกำลังให้น้ำหนักไปทางด้านไหนมากที่สุด ก็ลองให้คำตอบดูนะครับ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับไม่ว่าเราเนี่ยจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม จะมีฐานะร่ำรวย มีฐานะยากจนจะมีสุขจะมีทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย เราต้องยึด มั่นบนเส้นทางของเราคงความเป็นมุสลิมไว้ให้ได้มากที่สุด ตรงไหนไปอยู่แล้วอีหม่านมันลดถอยก็พยายามออกมาซะอย่าไปอยู่ตรงนั้น ตรงไหนทำแล้วมันทำให้เสียแนวทางเป้าหมายของชีวิตก็พยายามออกมาซะอย่าไปอยู่ตรงนั้น นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อัลลอฮ์ได้ลงวะฮีมาให้กับท่านรอซูลอีกอายะหนึ่งว่า กุลฮาซิฮิซะบีลี อะดอูอิลัลลอฮิอะลัลบะซีเราะห์ อานะวะมานิตตะบะนี อัลลอฮ์ตัสลาได้กล่าวว่ามุฮัมมัดจงกล่าวไปเถิดว่า ฉันเรียกร้อง ท่านไปสู่อัลลอฮ์ กุลฮาซิฮิซะบีลีอันนี้คือแนวทางของฉันอะดอูอิลัลลอฮ์ฉันเรียกร้อง ไปสู่แนวทางของอัลลอฮ์อาลาบะซีเราะห์ บนแนวทางที่ชัดเจนแล้ว ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว อานะ วะมันอิตตะบานี ไม่ว่าฉันหรือคนที่จะปฏิบัติตามฉันก็ต้องอยู่บนระนาบเดียวกันก็คือเป้าหมายที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเป้าหมายของอิสลามชัดเจนอาลาบะซีเราะห์ชัดเจน ไม่มีแปลอย่างอื่น ก็ขอให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่บนเป้าหมายนี้ให้ได้มากที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่เราจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบน บนชัยชนะ หรือบนฮาดัฟของเราจริงๆที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเรานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามมุสลิมีนวะอะซิลละชิรกะวะมุชริกีนวะดัมมินอาดาอัดดินวะจัลฮาซัลบะลัด อามินันมุตมะอินนันวะซาอิรันมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตันวะกินาอะซาบันนาร์ฟะซกุรุลลอฮ์อะซีมวัซกุรุกุมวัซกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัซิฟูนอะกิมิสศอลาห์